สวัสดีครับพบกับวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันที่ 18 มีนาคมนะครับ ขอเริ่มที่ตัว ศรีสวัสดิ์ Power 1979 นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการแข่งขันในธุรกิจสินเชื่อแบบมีหลักประกันแบบที่สวัสดิ์ทำอยู่จะค่อนข้างรุนแรงนะครับแต่ทางสวัสดิ์ก็ยังมั่นใจว่าการเป้า การเติบโตสินเชื่อนะครับรายได้แล้วก็กำไรที่ 20-30% ต่อปีเป็นไปได้นะครับโดยสวัสดิ์นะครับจะเปิดสาขาเพิ่มอีก 200-300 สาขานะครับใน จากสิ้นปี 57 นะครับที่มีสาขาแล้ว 1,022 สาขานะครับแล้วก็การขยายธุรกิจนี้ยังทำได้อีกมากนะครับถึงแม้ว่าจะมีการแข่งขันนะครับเนื่องจากยังมีผู้เข้าไม่ถึงบริการทางด้านการเงินอยู่อีกมากทั่วประเทศนะครับ ทางสวัสดิ์ได้ยื่นขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจนาโนไฟแนนซ์ไปแล้วนะครับคาดว่าจะได้รับอนุญาตและเริ่มดำเนินการได้ในช่วงไตรมาส 2 นะครับ นอกจากนี้ในปีนี้นะครับสวัสดิ์จะเริ่มซื้อหนี้ NPL เข้ามาบริหารนะครับมาจากไปตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์ขึ้นมาในปลายปีก่อน โดยตั้งเป้านะครับว่าธุรกิจบริหารสินทรัพย์นะครับจะขึ้นมามีสัดส่วนประมาณ 15% ของรายได้รวมนะครับ ส่วนการเข้าซื้อกิจการนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างเจรจายังไม่มีข้อสรุปใดๆนะครับ ทางฝ่ายปรับเพิ่มประมาณการกำไรสุทธิปี 58 ขึ้น 12% นะครับเป็น 1,300 ล้านบาทนะครับเนื่องจากการรวมสินเชื่อที่จะเข้ามาจากธุรกิจนาโนไฟแนนซ์และการซื้อ NPL เข้ามาบริหารนะครับ จากการปรับประมาณการขึ้นนะครับส่งผลให้ราคาพื้นฐานของสวัสดิ์นะครับปรับเพิ่มขึ้นเป็น 50 บาทนะครับ เมื่อเทียบราคาพื้นฐานใหม่กับราคาปัจจุบันนะครับยังมีส่วนต่างพอสมควรนะครับทางฝ่ายจะปรับเพิ่มคำแนะนำขึ้นด้วยนะครับเป็นซื้อนะครับจากเดิมที่แนะนำถือ อีกตัวคือสมบูรณ์แอดวานซ์เทคโนโลยีนะครับ ในปี 58 นะครับทางผู้บริหารวางงบลงทุนไว้ราว 590 ล้านนะครับโดยหลักรองรับงาน Axle Shaft นะครับจากของค่ายฮีโน่นะครับที่จะเริ่มเข้ามาในครึ่งปีหลัง เป้าหมายยอดขายในปี 58 นะครับตั้งเป้าเติบโตที่ 10% นะครับ โดยจะมาจากการฟื้นตัวของการผลิตรถยนต์นะครับที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นมา 12% มาที่ 2.1 ล้านคันนะครับปริมาณการผลิตแทรกเตอร์นะครับที่เพิ่มขึ้น 9% นะครับ สำหรับปี 58 นะครับทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรสุทธิเติบโตที่ 10% year on year นะครับที่ 716 ล้านนะครับ สำหรับแนวโน้มไตรมาส 1 นะครับคาดว่ายอดขายจะผันตามการผลิตรถยนต์นะครับโดยผู้บริหารคาดยอดขายในไตรมาส 1 นะครับวันที่ราว 2,300 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 9% year on year นะครับแล้วก็ 10% Q on Q และทางฝ่ายคาดกำไรสุทธิไตรมาส 1 นะครับจะอยู่ที่ราว 195 ล้านบาทนะครับดีขึ้น 16% year on year นะครับจากการประหยัดต้นทุนต่อหน่วยหลังยอดขายขยับตัวสูงขึ้นนะครับ แต่ลดลง 8% Q on Q นะครับเนื่องจากระดับค่าใช้จ่ายในการบริหารกลับสู่ภาวะปกติ สำหรับคำแนะนำนะครับเราแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ 20.30 บาทนะครับสำหรับสมบูรณ์แอดวานซ์นะครับ วันนี้จะมี warrant เข้าใหม่1ตัวนะครับคือ WHA-W1 นะครับ โดยจัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นเดิมนะครับอัตราจัดสรรนะครับ 2.75 หุ้นเดิมครับต่อ1หุ้นใหม่นะครับที่ หุ้นละ 25.50 บาท นะครับและ3หุ้นใหม่นะครับจะจอซื้อได้ warrant ได้1 warrant ฟรีนะครับ จำนวนหน่วยในการจัดสรรคือ 116.83 ล้านหน่วยนะครับ โดยใบสำคัญ โดย1 warrant นะครับ สามารถแลกหุ้นสามัญได้1หุ้นนะครับราคาใช้สิทธิ์ที่35 บาทนะครับ ถ้าประเมินมูลค่าแท้จริงของ WHA-W1 นะครับด้วยราคาหุ้นแม่ลบราคาใช้สิทธิ์นะครับ WHA-W1 จะไม่มีมูลค่านะครับถ้าอิงราคาปิดที่ 33.25 บาท นะครับแต่ถ้าประเมินตามทฤษฎี Black-Scholes Model นะครับ ราคา WHA ราคาตัวแม่ที่ 33.25 บาทนะครับ Volatility ที่ 30% นะครับราคา Warrant จะอยู่ที่ 9.59 บาทนะครับหาก Volatility ที่ 40% จะอยู่ที่ 12.24 บาทนะครับแล้วก็ Volatility ที่ 50% จะอยู่ที่ 14.75 บาทนะครับ